สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์พิมพินิจแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับวันนี้เรามากับคันนี้ครับ Honda BR-V ใหม่นะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพามาเดินชมรอบคันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปขับกันครับการตกแต่งภายนอกนะครับของ Honda BR-V นะครับคุณก็จะเห็นเลยครับกระจังหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของทาง Honda นะครับแล้วก็จะมีใช้สีแบบ two-tone นะครับเป็นข้างบนนี้จะเป็นโครเมียมนะครับและนี่ก็เป็นกระจังหน้าแล้วก็ชิ้นด้านล่างนะครับจะเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ไฟหน้ามาพร้อมกับตัวตัดหมอกครับตัวที่เรารีวิวอยู่นี้เป็นรุ่น EL นะครับด้านข้างมาก็มีตัวเสริม bumper เข้ามาด้วยนะครับตรงซุ้มล้อนะครับคุณจะเห็นเลยนะครับมีการใส่รายละเอียดอยู่นิดนึงตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะป้องกันนะครับตัวโคลนหรือว่าสิ่งสกปรกเข้ามานี่คุณจะเห็นว่าอันนี้มีรอยวิ่งเข้ามาเนี่ยจะมาอยู่ชายล่างด้านบนตรงนี้ไม่มีนะครับอันนี้ก็ทำให้ในเรื่องของการเดินขึ้นลงตรงนี้ขากางเกงมันจะไม่เปื้อนนะครับล้อนะครับใช้เป็นของ Bridgestone Turanza นะครับขนาด 215 55 R17 นะครับด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ให้มาแล้วตัวนี้มีตัวพลาสติกในซุ้มล้อด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำในเรื่องของการทำความสะอาดจะง่ายขึ้นนะครับกระจกมองข้างจะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ส่วนถ้าเกิดจะเป็นฝั่งซ้ายนั้นจะมี Honda Sensing นะครับเป็น Honda Lane Watch นะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายก็คือคุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีจอตรงกลางโชว์มานะครับเพื่อที่จะเพิ่ม มุมมองนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะครับตัวนี้มี roof rack มาให้นะครับนี่นะครับมี roof rack มาให้การเข้ารถนะครับเป็นแบบ keyless entry นะครับการเข้ารถเป็นแบบ keyless entry นะครับ ถัดมานะครับซุ้มล้อด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีคลีบออกมานิดหนึ่งนะครับเพื่อรีดลมตรงนี้ออกมานะครับ มาตรงนี้ข้างหลังนะครับเป็นดรัมเบรกนะครับยางไซส์เดียวกับข้างหน้าไฟท้ายนะครับ ดูสวยงามทีเดียวนะครับตามเอกลักษณ์ของทาง Honda เขานะครับมี shark fin อยู่ข้างบน นะครับมี shark fin อยู่ข้างบนมีที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านหลังด้วย นะครับสีเช่นเดียวกันครับจะเป็นสีดำแล้วก็ชายกันชนด้านล่างก็จะเป็นสีเงินนะครับมีตัวฉีดปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังจะซ่อนอยู่ตรงใต้ ป้ายทะเบียนเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเหนือป้ายทะเบียนตรงนี้เข้ามาแล้วก็โลโก้ BRV อันนี้ก็คือภายนอกของ Honda BRV ครับส่วนอีกอันหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เป็นจุดเด่นจุดขายของเขานะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของทาง รถใน segment นี้เลยก็คือการใช้ remote start นะครับเราสามารถใช้ remote start เนี่ย ก่อนที่เราจะขึ้นรถได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็การเข้ารถอย่างที่ผมบอกไปนะครับแม้ว่าเราจะสตาร์ทรถแล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีรีโมทอยู่ที่ตัวเราก็ขึ้นรถไม่ได้นะเพราะรถมันจะล็อกอยู่การเข้ารถนะครับ เป็นแบบ keyless entry นะครับ แค่มือสอดไป ไม่ต้องดึงตัวนี้รถก็ปลดล็อกให้ดูนะครับ คราวนี้เรามาดูภายในรถกันบ้างดีกว่าครับว่ามีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ถ้าเกิดเข้ามานะครับ แผงแดชบอร์ดด้านบนนี่ก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีส่วนที่เป็น soft touch เข้ามาด้วยนะครับ นี่มีอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็หน้าจอครับเป็นจอ Entertainment นะครับ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยจอ 7 นิ้วนะครับ ขอโชว์ฟังก์ชันด้วยแล้วกัน เป็นการ start ใช้เป็นแบบ push start นะครับ แล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ ส่วนฟังก์ชันอันหนึ่งที่พูดบ่อยๆ ก็คือตัว Honda Lane Watch นะครับ สมมุติตอนนี้นี่เข้ามาปุ๊บเนี่ย คุณเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนี่นะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บนี่ กระจกมองข้างมันก็จะส่องนะครับ ด้านข้างก็จะมีกล้องแล้วก็สะท้อนมาที่หน้าจอตรงนี้เลย ส่งมาที่หน้าจอตรงนี้เลย เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเลนได้อย่างปลอดภัย Air Auto นะครับ ถัดมามี Outlet 1 ช่องนะครับ ตรงนี้มีช่อง USB อีก 2 จุดนะครับ มีเกียร์เป็นแบบ CVT เกียร์ออโต้ CVT นะครับ มีที่วางแก้วนะครับ แล้วตรงนี้สามารถวางมือถือได้อะไรได้นะครับ2จุดอยู่ตรงนี้ เบรกมือเป็นเบรกมือปกตินะครับ มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆเบาะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ทุกที่นั่งเลยนะครับ3แถว 7 ที่นั่งนะครับ กระจก มีไฟด้วยนะ กระจกแต่งหน้าสองข้างเลยหรือเปล่าเอ่ย สองข้างเลยนะครับ ตรงนี้ มีแอร์แถว 2 ด้วยนะ ก็จะดูดส่งมาจากตัวนี้เข้ามาตัวนี้ แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับได้ถึง 3 speed นะครับ เข้ามาดูกัน เบาะสามารถพับได้หลากหลายรูปแบบนะ อันนี้มาที่ช่องแอร์ก่อน มีช่องแอร์ทั้งหมด 3 แถว แล้วก็สามารถที่จะปิดได้นะ สมมุติเราไม่มีผู้โดยสารก็ใช้แค่แอร์ช่องด้านหน้า แต่ถ้าเกิดมีผู้โดยสาร นะ สามารถที่จะปรับได้ถึง 3 step นะครับ เบาะแถว 2 พับได้แบบ 60-40 นะครับ น้ำหนักเบานะครับ แต่ เลื่อนไม่ได้อ้าวเลื่อนได้ นี่เลื่อนได้อยู่นะ ตอนแรกผมนึกว่าเลื่อนไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มี outlet อยู่อีก 1 จุดนะครับ ไม่ได้เป็น USB นะ เป็น outlet อยู่ 1 จุด เบาะแถว 2 ตรงนี้เลื่อนได้นะครับ การพับนะครับจะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ พับเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนนะ ก็สามารถที่จะปรับตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มที่เก็บของได้นะครับ 60-40 พับได้เหมือนกันนะ อันนี้ตั้งได้มาแถว 2 นะครับ มีที่วางแก้วอยู่ด้านข้างตรงประตูขอบประตู นะครับ ตรงนี้แล้วก็แถว3นะครับ มีที่วางแก้ว 2 ฝั่ง แล้วก็ฝั่งขวาของตัวรถนะครับ จะมีตัว outlet อีก 1 จุด เพิ่มเข้ามาให้ตรงนี้ แล้วก็ belt แถว 2 ตรงกลางจะซ่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ คุณต้องใช้วิธีการดึงลงมานะครับเขาก็จะมีวิธีการเก็บอยู่แล้วก็ตัวนี้ สอดเข้าไป นะครับ จะมีวิธีการเก็บอยู่ นะสอดเก็บอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ผมมองไม่เห็นนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยเก็บอีกทีหนึ่งนี่อยู่นี่อยู่ข้างบน นี่สอดเสียบเก็บไป นะครับแถว3ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเพิ่มความจุขึ้นมาอีกประมาณ21ลิตรแถว3นะครับวิธีการพับเบาะเช่นเดิมครับจะมีคันโยกอยู่ด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับแล้วคุณก็สามารถที่จะพับราบได้ นะครับ การ ยกขึ้นก็กดแล้วก็ยกขึ้นมาตัวนี้ก็ถือว่าพับราบเรียบอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องที่ เก็บสัมภาระได้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ต้องงัดออกมานะครับ เพื่อที่จะไขเอายางอะไหล่ นะครับอยู่ตรงนี้ ตัวเครื่องมือ จะอยู่ตรงนี้ครับฝั่งด้านขวาจะเป็นแม่แรง นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับยังมียางอะไหล่ให้อยู่นะรถรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็คือโดยรวมๆ นะครับของตัว Honda BR-V นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับครับตอนนี้อยู่ที่แถว3ของตัว Honda BR-V นะครับผมย้ายจากตำแหน่งคนขับมานั่งแถว3ในระหว่างเดินทางไปดูแถว3ตรงนี้นะครับเล็กรูม แทบจะไม่เหลือแต่ว่าพอนั่งได้อยู่นะตอนนี้สูง170นี่เฮดรูมเหลืออยู่แค่นี้เองนะครับหนักป้อมๆตอนนี้ประมาณ90นะ80กว่าๆเดี๋ยวมาดูกันดูว่าแถว3ที่ผมนั่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยขออนุญาตหยิบกล้องมาเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับเข่านี่ผมดันแบบขาให้ไปสุดนะครับ legroom เกือบจะชน กับเบาะแถว2อันนี้คือต้องตั้งชันนิดนึงแต่ถ้าเกิดเอนมาเนี่ยชนแน่นอนนะครับแถว3ตรงนี้นะครับมีที่วางแก้ว2ฝั่งเลยนะครับแล้วก็มี outlet ให้1จุดนะครับอยู่นี่นะครับก็สามารถที่จะ เพิ่มได้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับรุ่นที่ขับมาเป็นรุ่นท็อปนะตัว EL นะครับจะมีม่านนิรภัยอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีม่านรอบคันเลยนะครับแล้วก็แถว3มี belt ด้วยนะมี belt ให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ แต่ฝั่งซ้ายตรงนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีตัว outlet แล้วก็หัวหมอนสามารถที่จะดึงได้ พออาศัยนั่งได้อยู่นะแต่ว่าถ้าจะให้นั่งสบายๆเนี่ยเป็นเด็กเล็กๆนิดนึงแล้วกันนะเด็กโตอาจจะอึดอัดไปหน่อย ก็ถือว่าโอเคทีเดียวครับ ใครว่าข้างหลังแคบนะใครว่าข้างในแคบเนี่ยนี่ดูผมนี่พับเบาะแถว2โอ้โห คุณรักแหมถึงก็ต้องเอาพัดมาพัดตกลงกลิ่นหรือว่าแอร์ไม่เย็นครับ
อ๋อค่ะสองปัจจัย
นี่
อันนี้ค่ะ
มีแอร์ตรงหลังคาด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะปรับ
สามระดับ
speed ระดับได้นะครับแล้วก็มีที่โหนทุกตำแหน่งเลยนะ นี่ด้านข้างข้างหน้าก็มีคนขับก็มีนะแถว2ก็มีแถว3ก็มี
คนขับโหนให้ได้ไหม
นะ ไม่มีโหนอยู่ตรงที่เดียวครับคือตรงกลางแถว2ไม่มีที่โหนแล้วก็ตรงกลางจะคาด belt ยังไงนี่ belt เขามาซ่อนอยู่นี่ นี่ belt มาซ่อนอยู่ตรงหลังคาคุณก็ลูดลงมาแล้วกันนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับของตัว Honda BR-V ครับเราก็เสร็จสิ้นทริปในการทดสอบ Honda BR-V แล้วนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรม Honda ที่บางชันนะครับเดินทางกันแต่เช้าไปนะครับวิ่งไปทางวงแหวนนะครับออกจากวงแหวนไปก็ไปนครนายกนะครับแล้ววนกลับเข้ามาตรงสระบุรีแล้วรับประทานอาหารเที่ยงกันหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงกันเสร็จปุ๊บก็วนกลับเข้ามาเส้นทางประมาณ300กิโลนะครับประมาณ300กิโลตอนนี้ก็จบแล้วนะตัว Honda BR-V ใหม่นะครับเครื่องยนต์มีแรงม้าอยู่ที่121แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่145นิวตันเมตรก็ถือว่าเพียงพอโดยรถเนี่ยเป็นรถแบบ7ที่นั่งแล้วก็เน้นแนวครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันไม่ได้เน้นในเรื่องของ performance นะครับอัตราเร่งอะไรต่างๆก็ถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับรถยนต์ขนาดนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเร่งแซงก็ไม่ต้องลุ้นเหนื่อยแต่ว่ามันจะให้ปุ๊ดปราดแบบรถที่มี performance เหมือน Civic Turbo อย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่นะครับอันนี้คุณก็ต้องมาดูก่อนว่าโจทย์ของเขาเนี่ย เน้นในเรื่องของรถที่เป็นครอบครัวนะครับการขับขี่อะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคห้องโดยสารเงียบขึ้นนะครับแล้วก็การซับแรงอะไรต่างๆดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมพวงมาลัยอาจจะไม่คม นะครับอาจจะไม่คมตอบสนองไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับก็คือใช้แบบทั่วๆไปเนี่ยก็โอเคแล้วกับราคาที่เขาให้มานะครับนอกจากที่คุณจะดูเนี่ยคุณเดินไปโชว์รูมเนี่ยคุณอาจจะไปจบคันอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเขาไปเบียดกันทั้ง HRV หรือว่า Civic ตัวเริ่มต้นเนี่ยคุณก็ไปลองดูว่ารถคุณเนี่ยมันจะเหมาะแบบไหนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของระบบความปลอดภัยฟีเจอร์ต่างๆออปชันต่างๆเรียกว่าให้มาเต็ม Lane Watch นะครับหรือว่าระบบรวมๆของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า Honda Sensing นะครับก็จะมีมาทั้ง Lane Keeping นะครับAdaptive Cruise Control มาให้นะครับแอร์ก็ให้เป็นแบบดิจิตอลมาแล้วนะครับจอก็เป็นแบบขนาด7นิ้วทัชสกรีนก็มีฟังก์ชันอะไรต่างๆเข้ามาให้กล้องมองหลังก็มีแต่ว่าบางอย่างนี่รถในระดับราคานี้แล้วอะเลข9นำหน้าแล้วอะ เบรกมือไฟฟ้าไหม หรือว่าเบาะ คนขับอย่างน้อยหนึ่งตำแหน่งอะ น่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไปนิดนึงแล้วก็การประกอบ material อะไรถามว่ามันดีขึ้นกว่า ตัวเดิมไหมก็ต้องบอกว่ามันดูดีมากขึ้นนะครับดูมีความเป็นพรีเมียมมากขึ้นแต่ก็ยังมีอะไรอีกเล็กๆน้อยๆนะเติมเข้ามานิดนึงเนี่ยน่าจะดีกว่านี้นะครับโดยรวมๆแล้วนะก็ไปลองดูนะครับว่ารถคันนี้มันจะเหมาะกับคุณหรือเปล่า นะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงด้านหลังแถว3ถามว่านั่งได้ไหม ช่วงหลังจากขับเรียบร้อยแล้วผมก็นั่งประมาณ100กว่าโลเนี่ยก็ถือว่า พอนั่งได้อยู่แต่ถ้าเกิดจะให้ดีนะก็เป็นเด็กเล็กๆนิดนึงนะไม่เกินสัก 12 13 อย่างเงี้ยนั่งได้ไม่มีปัญหาว่าทุกตำแหน่งตอนนี้มันมี safety belt ให้หมดแล้วกฎหมายใหม่มาก็ต้องบังคับกันอยู่แล้วว่าทุกที่นั่งต้องคาด safety belt นะครับอันนี้ก็คือน่าจะผ่านได้นะครับการอเนกประสงค์ในเรื่องของการพับเบาะการเก็บของต่างๆคันนี้ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับแล้วคนที่อยากจะสวิชหนีมาจากรถที่เป็นซีดาน ขึ้นมาเป็นรถขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ราคา ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอาจจะขยับมาจากทางซิตี้มาอยู่คันนี้นะครับหรือว่าอาจจะกระโดดข้ามไปทั้ง Civic หรือไม่แต่ HRV ก็ตามแต่อันนี้ต้องไปลองดูนะก็โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าประทับใจนะสำหรับตัว Honda BR-V ใหม่นะครับ Honda BR-V ใหม่เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะระบบความปลอดภัย Honda Sensing มาเต็มหมดมี Airbag ทั้งคู่หน้านะครับด้านข้างมีมาให้ทั้งหมด 6 จุดนะครับเป็นม่านนิรภัยแถว 3 ก็มีให้ด้วยนะก็เรียกได้ว่าแทบจะทุกตำแหน่งของที่นั่งนะมี Airbag ให้หมดนะครับก็ เพียงพอนะ outlet เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะทีเดียวนะด้านหน้าเป็น outlet 1 จุด USB 2 จุดแถว 2 ก็มีนะครับตรงคอนโซลกลางเนี่ยนะที่เท้าแขนเนี่ยมีอันนึงแล้วก็แถว 3 หลังสุดก็จะมีฝั่งคนนั่งด้านขวาก็จะมีตัวนี้ให้นะครับก็เรียกได้ว่าครบทีเดียว นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมโปรโมชั่นอะไรต่างๆไปที่นั่นได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมโจ้เปรมศักดิ์นะครับแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube นะครับต้องลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครั้งหน้าเราจะรีวิวรถอะไรครับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่แล้วก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ